การที่คุณจะเพิ่มกล้ามเนื้อ การที่คุณจะลดความอ้วน เอาแบบง่ายที่สุดเลย ลดพุง 10 กิโล สร้างกล้าม ลดไขมัน แล้วก็ลดความดันได้ด้วยนะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการกินโปรตีนกับความดันที่ลดลง อิ่มนาน กล้ามมา กินโปรตีนให้มากขึ้น ลดแป้งลง แต่กินโปรตีนถ้าดีที่สุด ถนอมไตที่สุด ลดไขมันมากที่สุด ลด LDL มากที่สุด ลดไตเสื่อม รู้ไหมว่าโปรตีนแบบไหน นี่ครับ โปรตีนจากพืช ถั่วเน่า แต่จริงๆเป็นถั่วอะไรก็ได้ครับ ถั่วเมล็ดอ่อน เป็นโปรตีนจากพืชชั้นเยี่ยม ไม่ใช่ถั่วลิสง ไม่ใช่ถั่วมะม่วงหิมพานต์ไม่ใช่นะครับ ถั่ว 5 สี ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วลูกไก่ ถั่วเลนทิล ข้าวคินัว เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ แล้วคุณออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อทุกวัน หรือถ้าคุณกินโปรตีนไม่ถึงครับ ไม่เป็นไรครับ ผมทำสูตรโปรตีนสกัดจากถั่วลันเตาถั่วเหลืองมาให้แล้ว เป็นสูตรโปรตีนไม่มีน้ำตาลเทียม ไม่มีครีมเทียม กากใยสูง กากใยลดความดันฟื้นฟูไต โปรตีนพืชมีโปรไบโอติกส์ด้วย ผมกินวันละ1ซอง เพื่อนๆสามารถแบ่งครึ่งซองกินได้ 2 มื้อเลย เพราะ 1 ซองมีโปรตีน 34 กรัมจำไว้เลยนะครับ อยากผอมถาวร ไม่โหลดไต เปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์ เนื้อ หมู ไก่ มาเป็นโปรตีนจากพืช